ช่องสุริยะซาวด์วันนี้ก็จะมานะครับคลิปนี้จะมานะครับ อันนี้ทำเสร็จแล้วเลยแต่ว่าจะมา พอเป็นแนวทางครับการต่อนะครับ ว่าทำอย่างไร นี่สไตล์ของผมนะครับ ก็เป็นไฟหลัก2หลอดนะครับ หลอด LED นะครับ มาดูใช้เหล็ก6หุนนะครับ6หุนตัดครึ่งจะได้3เมตรนะครับ3เมตรนะครับ อ่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีเหล็กนะครับ หลอดไฟ กิ๊บจับหลอดไฟนะครับ นี่ครับ สายนะครับใช้ VKF เบอร์2x1นะครับ2x1 square มิลนะครับ แล้วก็ปลั๊กนะครับ V หน้าตัวผู้นะครับ เคเบิลไท รัดตามนี้วิธีการต่อของผมก็คือ จะเอาหัวหลอดนะครับ หัวที่มีปลั๊กนะครับเนาะหัวมาจุ่มไว้ตรงกลางนะครับ ก็คือทั้งสองหลอดมาจุ่มตรงกลางแล้วจะตัดนะครับ อันนี้ตัดแล้ว ตัดปลั๊กออกแล้วก็จะปอกสายนะครับ แล้วก็จะมาต่อกับสายเมน VKF นะครับ ต่อสายเมน VKF นะครับ ตรงนี้ครับ ต่อนะครับนี่จุ่มแล้วก็ตรงนี้ก็จะใส่ท่อหดข้างในครับท่อหด 1 2 ชั้นนะครับ แล้วพันด้วยเทปนะครับ 3M นะครับ เพื่อป้องกันฝนนะครับ ประมาณนี้ก็เดินไปครับ บางคนจะเจาะเหล็กนะครับเพื่อรอยท่อเข้าข้างใน แต่ผมไม่ได้ทำนะครับ ก็จะเดินมาอย่างนี้นะครับ ก็คร่าวๆก็นี่แค่นี้ครับ ก็จะมาเป็นปลั๊กตัวผู้นะครับไฟเสียบกับเต้ารับนะครับ เป็นไฟทาง2หลอดนะครับกิ๊บหนีบหลอดไฟนะครับอันนี้ก็หนีบตามนี้ใช้4ตัวนะครับมารีวิวคร่าวๆนะครับปลั๊ก2หลอด ครับก็ท่านใดสนใจนะครับ อุปกรณ์นะครับ ประกอบไฟประดับนะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นะครับ ล่างคลิปนะครับ เข้าไปเลือก ดูเลือก ซื้อกันได้เลยครับ คลิปหน้าครับ เป็น3หลอดนะครับ ก็รอติดตามนะครับ ก็ฝากช่องสุริยะซาวไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ